ครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ Money Daily ค่ะ ประจำเช้าของวันพุธที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เช้าของวันที่หลาย ๆ ท่านต้องตื่นตกใจกับราคาทองครั้งใหม่
ครับ คือเช้าวันนี้ใครที่ถือทองคำยิ้มกันออกแหละ
ค่ะ ค่ะอืม
เพราะว่าทำไฮต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
ราคาตลาดโลกตั้งแต่ค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยทะลุกว่า สองพัน ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ไปแล้ว
ค่ะ
ส่งผลให้ราคาเช้านี้นะครับทองคำในบ้านเราพุ่งมาอีก สี่ร้อย บาท อันนี้ดีนะว่าทองคำเนี่ยอิงกับเรื่องของเงินบาทในบาทเราแข็งค่าอยู่
ค่ะอ่า
ไม่อย่างนั้นไปไกลกว่านี้อีก
ใช่ค่ะจริง
ครับ
ๆ แล้วต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยนะคะ ตลาดโซนเอเชียเนี่ยขึ้นไปสูงสุดเนี่ยนะคะ
อืม ครับ
สองพันสามสิบ เหรียญนะคะ
ใช่
ถ้าหากว่าราคาทองคำตามสมาคมเนี่ยเปิดมาทันช่วงเวลานั้นน่าจะแพงกว่านี้ด้วยอืม
ครับ อืม ครับ ดีที่ว่าตอนนี้เนี่ยมันทยอยถือว่าราคาเนี่ยอาจจะมีปรับรอๆบ้าง
ค่ะ ค่ะ
บางคนอาจจะยังลงทุนอยู่ เพราะว่าแต่ละสำนักก็มีการทยอยปรับเป้าราคาในระยะต่อไปนะครับ
ใช่ค่ะ
โกลแมนแซกเขามองว่า สองพันสามร้อยขณะที่สำนักในประเทศไทยเนี่ยหลายแห่งมองว่าหลัก
ค่ะ
สองพันห้าร้อย เลยทีเดียว เออ
ค่ะถ้าหากว่ามองตอนนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
ยืนเหนือ สองพัน ได้มีโอกาสไปต่อนะคะแต่ถ้าหลุดลงมาก็อาจจะต้องใช้จังหวะในการปรับพักฐาน
ครับ
หลายๆคนบอกว่าสาเหตุเพราะอะไรฝากฝั่งสหรัฐนะคะ
ครับ
ดูเหมือนว่างบดุลเขาจะขยายเพิ่มขึ้นค่ะหลังจากที่เตรียมผ่านมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยใช่ไหมคะ
ครับ คือวงเงินไม่ใช่น้อยๆ
อืม อ่า
หนึ่งล้านล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วก็วงเงินมากขนาดนี้นะครับ
ค่ะ
มันเป็นจุดที่จะเร่งจุดชนวนเรื่องของเงินเฟ้อแน่นอน
ค่ะ
ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย สินทรัพย์ที่ป้องกันเงินเฟ้อจึงได้รับความนิยมแล้วก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาเพิ่มขึ้นนั่นเอง
ใช่ค่ะนะคะ
อ่า
มามองกันต่อนะคะ
ครับ
บรรยากาศในโซนเอเชียเช้าวันนี้นะคะ ดูเหมือนว่าตัวเลขเศรษฐกิจไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่ค่ะ ฝากฝั่งของจีนนะคะ ประกาศตัวเลขดัชนีภาคการผลิตในในส่วนของภาคบริการวันนี้ภาคบริการนะคะ
ครับ อืม
กรกฎาคม ห้าสิบสี่จุดหนึ่ง จากเดือนมิถุนายน
ครับ
ห้าสิบแปดจุดสี่ นะคะ ก็คืออ่อนตัวลงมา เดี๋ยวเรามาประเมินสถานการณ์ทั้งหมดนี้กันในช่วง Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณเอกภาวินสุนทราพิชาติ ผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนสายงานวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับ จากปัจจัยการลงทุนทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่างประเทศที่ตอนนี้เองเนี่ยการเจรจาวงเงินรวมกว่า หนึ่งล้านล้านดอลลาร์เนี่ยน่าจะใกล้ได้ข้อสรุปแล้วนะครับ รวมถึงเรื่องของการที่ทรัมป์ออกมาประกาศชัดเจนว่าไม่น่าจะมีการล็อกดาวน์รอบที่สองอีกแล้ว แล้วก็เรื่องของการที่คาดว่าวัคซีนเนี่ยน่าจะได้เร็วกว่าที่คาดจะมีผลต่อตลาดหุ้นไทยวันนี้ยังไงบ้างครับ
ครับก็คือคือคือตอนนี้ตลาดบ้านเราเองเนี่ยก็เหมือนได้เอ่อ sentiment เชิงบวกนะครับจากปัจจัยภายนอกนะครับที่เอ่อหนุนการฟื้นตัวมาประมาณ สองสาม วันละนะครับจากที่เอ่อลงไป
ครับ
แถวประมาณใกล้ๆ หนึ่งพันสามร้อย จุดนะครับแล้วก็ฟื้นตัวขึ้นมา แต่ว่าคือถ้า ถ้าเกิดว่าไล่ทีละประเด็นนะครับอย่างในส่วนของ
ครับ
เอ่อเรื่องมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจชุดใหม่ของทางสหรัฐเนี่ย ก็ยังยังคุยกันในรายละเอียดในรายละเอียดอยู่มันติดกันเรื่องในส่วนของการช่วยเหลือเรื่อง
อือฮึ
ด้านแรงงานนะครับที่เหมือนความเห็นระหว่าง
ครับ
เดโมแครตกับ รีพับลิกันเนี่ยยังยังมองไม่ตรงกันแล้วตลาดกำลังรออยู่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าแนวโน้มเนี่ยอาจจะไม่ทันในสัปดาห์นี้นะครับสำหรับในประเด็นนี้ส่วนวัคซีนเนี่ยก็ถ้ามองเนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็นปัจจัยบวกเข้ามาเป็นระยะระยะนะครับขณะที่
ครับ ครับ
จะเสร็จสมบูรณ์หรือว่าออกมาสู่ตลาดได้เนี่ยน่าจะรอถึงประมาณสัก ปีหน้าเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมมองประเด็นปัจจัยบวกเนี่ยอาจจะสะท้อนดัชนีไปพอสมควรละนะครับขณะที่ วันนี้มีประเด็นสำคัญเลยนะครับที่ต้องติดตาม
ครับ
ก็คือประชุมกนง.นะครับ
ครับ
โอเคแหละก็คงจะ ค่าเป็นการคงดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าที่เป็นไฮไลท์เลยเนี่ยจะเป็นการการมองแนวโน้มเศรษฐกิจในไตรมาสสองนะครับซึ่ง ผมมองเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นเป็น message ที่ออกจะเป็น negative นะครับหรือว่ามอง
ครับ
เอ่อ คิว สอง จี ดี พี เราเนี่ยมีโอกาสหดตัวแรงนะครับซึ่ง
ครับ
ค่ะ
ประเด็นเนี้ยให้ระวังมันจะเป็นปัจจัยกดดันตลาดเพราะว่าเซ็ตเนี่ยขึ้นมา สองสาม วันแล้วก็ติดประมาณ หนึ่งสามสามแปด นะครับอย่างวันนี้ก็กรอบบนก็เช่นเดียวกันเหมือนกันนะผมว่ายังยังผ่านยากอยู่นะครับแล้วก็วันนี้ ถ้าให้มองเนี่ย มีโอกาสจะปรับตัวลงนะครับตอนนี้มีกรอบล่างรออยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ จุดนะครับถ้าต่ำกว่าแนวนี้จะเห็นการปรับลงมีโอกาสย้อนลงไปที่ประมาณบริเวณ หนึ่งพันสามร้อย จุดอีกครั้งหนึ่งและถ้าถามเนี่ย ถ้ามองในเดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับผมว่าโอเคปัจจัยภายนอกเหมือนยังดีอยู่นะครับแต่ว่า ปัจจัยภายในเราดูไม่ค่อยโดดเด่นทั้งตัวเลขเศรษฐกิจหรือว่า ผลการดำเนินงานบริษัทจดทะเบียนที่จะรายงานเข้ามาหรือว่า จี ดี พี ในไตรมาสสองที่จะรายงานในเดือนนี้นะครับมันจะเป็นปัจจัยที่กลับมากดดันตลาดแล้วปัจจัยต่างประเทศเองตอนนี้ติดตามก็คือความสัมพันธ์ระหว่าง จีนกับสหรัฐเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะตึงเครียดนะครับมีข่าวเข้ามาว่าทาง
ครับ
สหรัฐกับจีนเนี่ยจะมีการ เหมือนกับรีไวซ์ในส่วนของตัวข้อตกลงการค้ากันใหม่นะครับซึ่งจะมีการ เจรจากันในช่วงกลางเดือนนี้นะครับก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ตลาดเนี่ยระวังจะเป็นภาพของการกลับมากังวลครับผม
ค่ะ งั้นในช่วงจังหวะปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะ นักลงทุนเองอยากจะหาโอกาสในการที่จะเข้าไปลงทุนในตัวหุ้นนะคะ ถ้าหากว่ามองไปทั้งเก็งผลประกอบการหรือว่าการมองหุ้นที่อาจจะพักฐานไปแล้ว แล้วก็เริ่มจะฟื้นกลับคืนมาใหม่ ในมุมมองของไทยพาณิชย์เราแนะนำตัวไหนบ้างคะ
ครับ เอออย่างในในในวันนี้นะครับคือถ้าผมดูเนี่ยเอ่อตัวที่เหมือนกับว่ายัง ยังไม่ได้ปรับตัวขึ้นเลยหรือว่าเอ่อการเคลื่อนไหวเนี่ยช่วงที่ตลาดขึ้นเนี่ยไม่ได้ปรับตัวขึ้นนะครับก็มีโอกาสที่เอ่อเรามองว่าในในเดือนนี้ตลาดจะพักตัวแต่ว่าหุ้นที่มองเนี่ยอาจจะเคลื่อนไหว แข็งแกร่งกว่าตลาดนะครับตัวหนึ่งเนี่ยให้ดูตัวตัวแบมนะครับ บี เอ เอ็ม แบมนะครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งหุ้นเนี่ยออกด้านข้างมามาสักระยะละนะครับแล้วก็ยืนที่ประมาณเอ่อยี่สิบสี่บาทได้ละนะครับ จุดเข้าเนี่ยก็คือ ยี่สิบสี่จุดห้า ยี่สิบสี่จุดแปดศูนย์ บาทนะครับผมมองเข้าได้นะครับแล้วก็ตัวเป้าด้านบนเนี่ย ถ้ารอบนี้มีโอกาสขึ้นไปใกล้ๆประมาณสามสิบบาทนะครับก็ถือว่า เป็นภาพการซื้อถือเล่นรอบเนี่ยนะครับก็ มีโอกาสทำกำไรได้นะครับหรือว่าจะเป็นกลุ่มที่
ครับ
earning คิว สอง เนี่ย bottom ไปแล้วนะครับแล้วก็ คิว สาม หรือครึ่งปีหลังเนี่ยจะจะฟื้นตัวนะครับก็จะมี แนะนำตัว ซี พี โอ นะครับที่
ครับ
ถ้าเทียบกับในกลุ่มเนี่ยเหมือนกับราคาหุ้นยังยังขึ้นช้านะครับตอนนี้เริ่มปรับตัวขึ้นละนะครับก็มีโอกาสจะปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับราคาตลาดตอนนี้อยู่ที่ หกสิบเก้าจุดห้าศูนย์ บาทนะครับจุดรับเนี่ยอยู่ที่สักประมาณ หกสิบเก้าถึงประมาณ หกสิบแปดจุดห้าศูนย์ บาทนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ย จะมีแถวจุดสูงเดิมก่อนนะครับที่ราคาประมาณ เจ็ดสิบสี่ บาทนะครับถ้าผ่านไปได้เนี่ยก็มีโอกาสจะขึ้นไปใกล้ๆแถวประมาณแปดสิบ บาทอีกครั้งหนึ่งครับผม
กากเกงในเชิงผลการประชุมกนง.วันนี้นะครับคาดว่าจะมีผลต่อหุ้นในกลุ่มอสังหากลุ่มลิสซิ่งรวมถึงกลุ่มธนาคารพาณิชย์ยังไงบ้างครับในวันนี้ครับ
ถ้าถ้าถามเนี่ยเอ่อคือวันนี้กนง.น่าจะน่าจะเป็นภาพของการคงดอกเบี้ยนะครับแต่ว่า <coughs> แมสเสจที่ที่จะบอกถึงแนวโน้มเศรษฐกิจเนี่ยเอ่อผมมองว่า
ครับ
อาจจะเป็นลบต่อพวกกลุ่มธนาคารหรือว่ากลุ่มไฟแนนซ์เพราะอะไรเพราะว่าเอ่อมันจะกังวลเรื่อง เอ็น พี แอล นะครับที่จะเร่งตัวขึ้นนะครับตอนนี้เอ่อเหมือนกับว่าความจริงแล้วเนี่ย
ครับ
คือยังอยู่ในมาตรการสำหรับการ ช่วยเหลือลูกหนี้อยู่นะครับซึ่งถ้าหมดมาตรการไปเนี่ยนะครับก็ต้องระวังว่าเอ่อ
ค่ะ
เอ็น พี แอล เนี่ยมันจะเริ่มแบบเร่งตัวขึ้นอีกแล้วก็จะมีเอ่อเรื่องของภาระการตั้งสำรองเพราะนั้นเนี่ยผมมองก็ถ้าถามประชุมกนง.วันนี้เป็นบวกเป็นลบต่อพวกกลุ่มเนี่ยก็เป็นลบเป็นลบยังไงก็คือเอ่อการมองแนวโน้มเศรษฐกิจที่ยังไม่ดีนะครับจะเป็นตัวสร้างความกังวลต่อ เอ็น พี แอล แล้วก็ภาระตั้งสำรองสำหรับกลุ่มธนาคารแล้วก็ตัวกลุ่มไฟแนนซ์ครับ
ค่ะแล้วในส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะอาจจะมีผลด้วยนะคะจากกรณีที่ธนาคารแห่งประเทศไทยมีการจำกัดเพดานดอกเบี้ยหรือแม้กระทั่งนะคะการเตรียมลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อที่จะช่วยเหลือลูกหนี้ตรงนี้เองเนี่ยมีผลตั้งแต่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมามันจะยิ่งเป็นปัจจัยกดดันไหมคะแล้วกลุ่มเหล่านี้พอรับรู้ข่าวแล้วเนี่ยยังพอมีตัวไหนที่เราสามารถกลั่นกรองและเข้าไปลงทุนได้นะคะ
ก็จะเป็นกระทบเรื่องตัวตัวนิมนะครับในส่วนของเอ่อส่วนต่างดอกเบี้ยที่เอ่อก็อยู่ต่ำอยู่แล้วนะครับก็จะกดดันให้ให้ปรับตัวลงอีกนะครับในช่วงที่ดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ในระดับต่ำนะครับ
ค่ะ
ถามว่ามีมีตัวไหนที่ที่น่าซื้อนะครับ ผมมองถ้าเกิด มองไปในระยะยาวสำหรับการซื้อถือลงทุนถ้า ประมาณสักห้าปีอัพขึ้นไปนะครับตอนนี้กลุ่มแบงค์เนี่ยกลุ่มแบงค์ใหญ่ก็ถือว่า ราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวลงมาพอสมควรละอย่างถ้าดู สัดส่วนตัวตัว Price per book นะครับราคาต่อมูลค่าทางบัญชีเนี่ยลงมาเรียกว่าต่ำละถ้าย้อนไปดูในช่วงของ ต้มยำกุ้งเนี่ยนะครับพวกกลุ่มธนาคารเนี่ยหรือว่าตัวบุกกลุ่มแบงก์ใหญ่เนี่ยเทรด Price per book ที่ประมาณ ศูนย์จุดสองห้า ถึงประมาณ ศูนย์จุดสาม เท่านะครับตอนนี้ล่าสุดเนี่ยลงมาอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า เท่าแล้วนะครับก็ถือว่าสถานการณ์ตอนนี้กับต้มยำกุ้งความจริงแล้วแบงก์เนี่ยกระทบน้อยกว่านะครับแต่ราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวลงมาแรงมากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการซื้อถือลงทุนเพื่อรอ เศรษฐกิจนะครับที่มันจะกลับมาฟื้นตัวเนี่ยนะครับก็ถือว่า เป็นภาพที่ดีถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจกลับมาดีนะครับราคาหุ้นกลุ่มธนาคารปรับตัวขึ้นเนี่ยผมเชื่อว่า น่าจะสร้าง ผลตอบแทนได้ดีนะครับถ้าเป็นการถือยาวแต่ว่าถ้าเล่นสั้นเนี่ยอาจจะยังไม่เหมาะครับผมก็แนะนำเป็น ซื้อถือลงทุนสักประมาณห้าปีขึ้นไปครับผมสำหรับในกลุ่มธนาคารครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับสวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
นะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่อาจจะหาจังหวะการดีดตัวแรงๆของตลาดหุ้นไทยช่วงจังหวะนี้ อาจจะยังอยู่ในกรอบขาลงนะ
ครับ
ก็คือยังทดสอบแนวรับที่
อืม
หนึ่งพันสามร้อย จุดนะคะ และแนวต้านก็อยู่ใกล้ๆบริเวณนี้สำหรับหุ้นแนะนำที่นำมาฝากการเช้าวันนี้จากไทยพาณิชย์นะคะ มีทางด้านของ ซี พี โอ นะคะ รวมไปถึงอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นตัว บี เอ เอ็ม แบม ค่ะ
ขณะที่หุ้นแนะนำจากรายการวันนี้นะครับ มีทางฟิตเนสเซียไซรัสแนะนำ เอส ซี นะครับหยวนต้าแนะนำ ที พี ไอ พี พี แล้วก็กสิกรไทยแนะนำแบบนั้นเองครับ
พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้านะคะ กลับมาติดตามเรื่องราวของการให้นะคะ หรือว่าการดูแลนะคะ ว่าช่วงนี้เนี่ยมีกลโกงออนไลน์ เราจะต้องมีการตั้งรับอย่างไร ช่วงหน้ากลับมาดูกันค่ะ
ช่วงที่สองของรายการนะครับทักทายคุณผู้ชมที่ติดตามรายการของเราผ่านทาง เอ็ม คอท เอช ดี ช่อง สามสิบ นะครับรวมถึงผ่านทางแฟนเพจ
ค่ะ
Money and Banking ที วี นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณชงชัยนะครับคุณชวนันท์คุณสิริธาดานะครับคุณพลวัฒน์คุณจินตนาบอกว่าวันนี้มีความสุขกับราคาทองมากๆเราก็มีความสุขด้วยเหมือนกัน
ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ หลายๆคนนะคะ บอกว่าเดี๋ยวจะไปต่อคิวหน้าร้านทองนะ
ครับ อืม
เพราะว่าช่วงที่ผ่านมานี่แออัดมาก
ครับ ช่วงนี้เองบางคนอาจจะขายไปแล้วช่วงนี้ต้องบอกว่าใจแข็งเหมือนกันนะรอมาถึงตรงนี้ได้
<laughs> ใช่ อ๋อ ใช่ค่ะนะคะ
ครับ
อาจจะต้องรอจังหวะย่อตัวสักหน่อยนะคะ ส่วนใครค่ะที่ช่วงจังหวะแบบนี้เนี่ยนะคะ ใช้เทคโนโลยีนะคะ ค่อนข้างมากวันนี้ทางด้านของ True Money ค่ะ มาหาทางรอดนะคะ จากกลโกงออนไลน์กันละค่ะ โดยล่าสุดนะคะ True Money นั้นเผยกลโกงออนไลน์ยุค New Normal ที่ต้องระมัดระวังค่ะ โดย True Money ได้รวบรวมกลโกงในยุค New Normal เพื่อเตือนภัยผู้ใช้เทคโนโลยีให้ระมัดระวังภัยออนไลน์ ที่เกิดจากการเสนองานออนไลน์ ล่อลวงด้วยการเสนอค่าตอบแทนจำนวนมากเกินปกติ กลโกงนี้อาจเริ่มต้นจากการส่งอีเมลมาเสนองานที่ไม่ตรงกับสายงาน การลวงบริจาค ลวงเล่นพนันออนไลน์นะคะ ดังนั้นเพื่อสร้างเกราะป้องกันให้กับผู้ใช้ e-wallet ในยุค New Normal True Money แนะนำแนวทางให้อยู่รอดแบบห่างปิดติดจ่ายดังนี้ค่ะ ห่างก็คือว่าห่างให้ไกลจากคนหรือเว็บไซต์ที่ไม่น่าไว้ใจ ควรวิเคราะห์สังเคราะห์ข้อมูลที่ได้รับให้ดีก่อนคลิกไปต่อนะคะ ปิด ปิดกั้นข้อมูลส่วนตัวที่สำคัญโดยเฉพาะรหัส โอ ที พี บัตรประชาชน บัญชีธนาคาร บัตรเครดิต หรือว่าเดบิตด้วย ติดค่ะ ติดตั้งแอปแอนตี้ไวรัสศึกษาการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวและหมั่นอัปเดตระบบปฏิบัติการโทรศัพท์มือถือเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดจากผู้ให้บริการ จ่าย จ่ายเงินแต่ละครั้งเนี่ยนะคะ ต้องตั้งสติให้ดี ตรวจสอบให้ถี่ถ้วน ตรวจเช็คกับเจ้าหน้าที่ผ่าน call center นอกจากนี้ยังควรศึกษาการใช้งานฟีเจอร์ความปลอดภัยของแอป e-wallet ในยุค New Normal เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการใช้งานด้วยค่ะ True Money มีความห่วงใยในความปลอดภัยของผู้ใช้บริการทุกท่าน กรณีพบพิรุธหรือความผิดปกติเกี่ยวกับบัญชีของคุณ สามารถติดต่อได้ที่ True Money Customer Care เบอร์ หนึ่งสองสี่ศูนย์ หรือ Call Center ธนาคารเจ้าของบัญชีของท่านได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
มิจฉาชีพก็มาหลากหลายรูปแบบมากยิ่งขึ้นนะครับ เราใช้เทคโนโลยีก็ต้องมีกรอบป้องกันของตัวเองเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะ
มาดูกันที่เรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนกันนะครับ เรื่องของความผันผวนมีเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
ล่าสุดนี้เองเทรนด์ของค่าเงินบาทเป็นไปในทิศทางแข็งค่าแล้วนะครับ ล่าสุดนี้ทาง เอส ซี บี อี ไอ ซี นะครับก็คาดการณ์ว่าเงินบาทมีโอกาสแข็งค่าขึ้นมาอยู่ที่กรอบ สามสิบบาทห้าสิบ สตางค์ถึง สามสิบเอ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับ ข้อมูลดังกล่าวได้รับการเปิดเผยมาล่าสุดเลยนะครับจากทางศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจธนาคารไทยพาณิชย์ เอส ซี บี อี ไอ ซี ปรับประมาณการและมุมมองต่อตลาดการเงินนะครับโดยคาดว่าเงินบาทณสิ้นปี หกสาม มีแนวโน้มกลับมาแข็งค่านะครับจากปัจจุบันมาอยู่ที่กรอบ สามสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ถึง สามสิบเอ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐคือเดิมเนี่ยคาดไว้ สามสิบเอ็ด บาท ห้าสิบ ถึง สามสิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับเพราะอะไรครับก็เพราะว่าเงินดอลลาร์สหรัฐตอนนี้เนี่ยมีแนวโน้มอ่อนค่าเพิ่มเติมในช่วงที่เหลือของปีนี้เงินทุนเคลื่อนย้ายก็มีแนวโน้มไหลเข้าตลาดเกิดใหม่นะครับอย่างไรก็ตามมั่นใจว่าเงินบาทไม่น่าจะแข็งค่าขึ้นมากนักเนื่องจากว่าดุลบัญชีเดินสะพัดของไทยมีแนวโน้มเกินดุลลดลงอย่างมีนัยสำคัญนั่นเองทางนี้ประเมินสามปัจจัยที่จะส่งผลกระทบต่อแนวโน้มเศรษฐกิจแล้วก็ตลาดการเงินโลกในช่วงที่เหลือของปีมีเรื่องแรกนะครับก็คือมาตรการปิดเมืองในหลายประเทศที่อาจกลับมาเข้มงวดขึ้นอีกครั้งหลังการระบาดของโควิด สิบเก้า ทวีความรุนแรงขึ้นซึ่งทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในระยะถัดไปที่อาจชะลอลง สอง คือมาตรการสนับสนุนของภาครัฐบางมาตรการนะครับที่กำลังจะหมดอายุลง หรือว่าผ่อนคลายในอัตราที่ชะลอลง ในขณะที่รายได้และการจ้างงานยังต่ำกว่าระดับปกตินะครับ และ สาม คือการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายน ซึ่งอาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงนโยบายด้านภาษี ด้านการค้าระหว่างประเทศ และด้านเศรษฐกิจของสหรัฐนั่นเองครับ
เช้าวันนี้นะคะ เงินบาทเปิดตลาดมาก็ยังคงแข็งค่านะคะ สามสิบเอ็ดบาทสามสตางค์นะคะ วันนี้ต้องรอติดตามด้วยว่าทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นจะมีมุมมองต่อเศรษฐกิจอย่างไร และคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ที่ระดับเดิมที่ตลาดคาดการเอาไว้หรือไม่นะคะ
ครับ
พักกันสักครู่ช่วงหน้าค่ะ ในจังหวะที่ดอกเบี้ยค่อนข้างต่ำนะคะ เราจะหาทางเลือกการลงทุนได้อย่างไร ช่วงหน้ามีโปรโมชั่นพิเศษจาก MoneyExpo โคราชมาฝากกันค่ะ
ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับ MoneyExpo โคราชนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาวะที่ตอนนี้คนไม่แน่ใจไม่มั่นใจกับเรื่องของเศรษฐกิจนะครับมีการเก็บเงินไว้ในธนาคารมากยิ่งขึ้น
ค่ะ อืม
แต่ว่าการเก็บเงินในธนาคารอย่างเดียวนะครับ เงินฝากดอกเบี้ยออมทรัพย์ธรรมดาเนี่ยมันก็ให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างจะต่ำ
ค่ะ
ดังนั้นโปรเด็ดใน MoneyExpo จัดกันเต็มแน่นอนนะครับ วันนี้เราจะพูดคุยกับทางคุณเอกสิทธิ์พฤทธิพรากรนะครับ
ค่ะ
พฤทธิพรากรนะครับ ผู้บริหารธุรกิจรายย่อยธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชนนะครับ ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณแปนกับคุณตั๊กครับผม
ค่ะ คุณเอกสิทธิ์คะ เราเตรียมอะไรไปบ้างคะสำหรับพี่น้องชาวโคราชที่รองานมหกรรมการเงิน MoneyExpo กันอยู่นะคะ
โอ้วันนี้ธนาคารเราจัดเต็มเลยครับผมก็คือวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์นะครับเงินฝากดอกเบี้ยสูงสุด
ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับผม
อืม
อืม
สำหรับลูกค้าที่ฝากเงินนะครับ
ค่ะ
หนึ่งหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทครับผม
ครับ
แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเรายังมีโปรโมชั่นให้กับคุณลูกค้าด้วยถ้าเกิดคุณลูกค้าที่เปิดบัญชีกับสมัครบัตรเดบิตของเรานะครับก็คือเรามี Grab Food ให้คุณลูกค้าเนี่ยได้ถึงหนึ่งร้อยบาทเลยครับผมต่อท่านต่อหนึ่งบัญชีนะครับ
ครับ
อืม
ดอกเบี้ยที่สูงขนาดนี้เรียกได้ว่าจูงใจประชาชนเต็มที่เลยใช่ไหมครับ เพราะว่าตอนนี้ฐานดอกเบี้ยปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างจะต่ำครั้งนี้เองเนี่ยเรามีความคาดหวังในเชิงของ Product ตัวนี้ยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆแล้วตัวนี้คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ธนาคารออกมาเพื่อส่งเสริมการออมของประชาชนนะครับแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็คิดว่าการการการส่งเสริมการขายใน MoneyExpo เนี่ยน่าจะช่วยให้ประชาชนเนี่ยเหมือนส่งเสริมให้เขามีการออมมากขึ้นนะครับผม
ค่ะ ต้องเตรียมหลักฐานเอกสารอะไรไปบ้างคะสำหรับการที่จะเข้าไปทำธุรกรรมนะคะ กับทางด้านของ ซี ไอ เอ็ม บี ไทยนะคะ
โอ้การเปิดบัญชีง่ายมากเลยครับผมก็คือว่าทางพนักทางทางพนักงานธนาคารที่อยู่ที่บูธนะครับก็คือว่าเขาจะมีเครื่อง
ค่ะ
iPad เปิดบัญชีให้อยู่แล้วเพียงแต่ว่า
ค่ะ อืม
คุณลูกค้าเนี่ยแค่เตรียมบัตรประชาชนเพื่อเปิดบัญชีเหมือนเปิดบัญชีธนาคารตามปกติเลยครับผม
ค่ะ ค่ะ
อืมฮึ
ก็คือไปทำหน้าหน้าบูธได้เลย
ได้เลยครับ
ค่ะ
ครับ ความคาดหวังของเรานะครับ นอกเหนือจากเรื่องของเงินฝากครั้งนี้ที่มีการนำมาเรียกได้ว่าตอบสนองความต้องการของคนฝากเงินกันเต็มที่แล้วเนี่ยยังมี product ส่วนอื่นๆที่น่าสนใจเพิ่มเติมอีกไหมครับ
จริงๆธนาคารเตรียม product ที่น่าสนใจอีกสองตัวนะครับ
ครับ
ค่ะ
ตัวแรกเนี่ยครับก็คือเป็นโปรแกรมเงินฝากประจำนะครับ
อือฮึ
สิบสองเดือนนะครับ
ครับ
ตอนนี้เราให้ดอกเบี้ยที่ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
ค่ะ
นะครับแต่กี้เงินฝากที่ผมพูดไปเนี่ยตอนตอนก่อนก่อนหน้านี้คือเราให้ให้ให้เงินฝากสูงสุด
อืม
ห้าหมื่น บาทนะครับดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์
ครับ
ค่ะ
แต่วันนี้ถ้าเกิดลูกค้าที่มีเงินก้อนนะครับ
ครับ
ที่อยากจะเหมือนกับเราเก็บเงินออมของเราไว้แล้วมาฝากประจำหนึ่งปีเนี่ยเราให้ดอกเบี้ยสูงถึง
อือฮึ
หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตอนนี้มันจะสูงกว่าเงินฝากประจำสิบสองเดือน
ครับ
ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งค่อนข้างสูงนะครับ
โอ้
ค่ะ
สำหรับลูกค้าที่มาในงานบูธ MoneyExpo วันนี้นะครับตั้งแต่ เจ็ดถึงเก้า นะครับแล้วก็ถ้าคุณลูกค้าที่ว่าไม่ได้เตรียมตัวมาเราก็จะมีคูปองให้คุณลูกค้าเนี่ยไปเปิดที่
ครับ
ที่ที่สาขาธนาคารทั่วประเทศเลยครับถ้าเกิดคุณลูกค้าไม่ได้ขนเงินมาหนึ่งล้านบาท
อื
โอ
นะครับส่วน
้
ม
อีกตัวหนึ่งเนี่ยครับในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้เราก็จะทราบว่าช่วงนี้เนี่ยเนื่องจากสภาพเศรษฐกิจของเราก็ค่อนข้างที่จะแบบชะลอตัวนะครับเราก็มีสินเชื่อบุคคลนะครับเสนอให้กับพนักงานที่ยังมีรายได้ประจำและเรานำเสนอดอกเบี้ยเนี่ย
ครับ
เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับสำหรับพนักงานที่มีรายได้ประจำ สองหมื่น บาทขึ้นไปครับผม
ค่ะสำหรับผู้ที่จะไปร่วมงานในครั้งนี้นะคะ ยังมีโปรโมชั่นอื่นๆไหมคะ อยากจะไปขอสินเชื่อรูปแบบอื่นๆ ทางด้านของ ซี ไอ เอ็ม บี ก็เตรียมไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
ค่ะ
แต่ดอกเบี้ยแต่ว่าผลิตภัณฑ์ที่เรานำเสนอสามตัวนี้ก็เป็นโปรโมชั่นสำหรับลูกค้านะครับที่เหลือก็ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ธนาคารก็มีเตรียมจัดเต็มให้ในบูธเลยครับผม
ค่ะ ค่ะ
เออครับ สุดท้ายนี้นะครับอยากฝากถึงพี่น้องประชาชนชาวโคราชรวมถึงจังหวัดข้างเคียงยังไงบ้างครับสำหรับคนที่คาดหวังเต็มที่เลยจะต้องไปต่อคิวเพื่อที่จะจองผลิตภัณฑ์ทางการเงินของเราในครั้งนี้ครับ
ก็อยากให้จริงๆธนาคารนะครับก็คือเราเรามุ่งมั่นที่ใช้บริการทางการเงินนะครับก็
ค่ะ
ก็อยากให้ทางพี่น้องชาวโคราชแล้วก็แล้วก็ประชาชนเนี่ยส่งเสริมการออมมากขึ้นเพราะในช่วงนี้เนี่ยเราก็เราก็ทราบกันดีว่าตอนนี้เศรษฐกิจของเราเนี่ยก็ก็อยู่ในภาวะที่ตึงตัวนะครับก็เรามาส่งเสริมการออมแล้วก็เพื่อเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินครับผม
ค่ะได้เลยค่ะ
อ่า
ไว้พบกันนะคะที่งานนะคะ
ครับ
วันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณมากครับคุณแพน
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
คุณตาครับและท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
ะ ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่อยากจะได้แคมเปญดอกเบี้ยพิเศษแบบนี้เนี่ยนะคะ ก็สามารถไปร่วมงานที่มหกรรมการเงิน
ครับ
MoneyExpo โคราชได้ เจ็ดถึงเก้า สิงหาคมนี้นะคะ ที่เดอะมอลล์โคราชนะคะ
ครับ
ไปกันที่เดิมเจอกันเหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่ว่าเราเนี่ยดูแลคุณผู้ชมนะคะ ให้รักษาระยะห่าง ดูแลด้านความปลอดภัย รับรองว่าไปที่งานปลอดภัยนะคะ ตั้งแต่เดินเข้างานเลยค่ะ
ครับ ดอกเบี้ยนี้ไม่ใช่น้อยๆนะฮะ
ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์
อ่า
หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในภาวะดอกเบี้ยต่ำแบบนี้ถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่น่าจะโดนใจคนที่ฝากเงินหลายๆคนนะครับ
ใช่ค่ะ
บางคนอาจจะยังมองเรื่องของการฝากเงินเป็นการฝากสินทรัพย์อันดับหนึ่งของตัวเองอยู่
ใช่ค่ะ
อันนี้น่าจะตอบโจทย์เลยทีเดียวฮะ
ค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะคะของรายการในวันนี้นะคะ
ครับ
ฝากติดตามราคาทองคำกันด้วยนะคะ จะได้จัดพอร์ตการลงทุนกันได้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว พรุ่งนี้ สิบโมงห้านาทีกลับมาพบกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ